แกงสะแลน่ะบ่ใจเสลียมหาเขียมนักแกบรรดาของมักถึงจะเป็นผักแต่ก็มักแต่หนาพ่องแกงใส่จีนพ่องแกงใส่ปลาส่วนตัวเฮานั่นกะ จะแกงใส่ปลาดุกแกงวันนี้ <laughs> สวัสดีสู่เขามาในช่วงหน้าหนาวนี่ถ้าจะอู้ถึงของกินของล้ำซิกเนเจอร์ประจำของคนเหนือคนเมียงเฮานะมันก็จะเป็นอะหยังไปบ่ได้เลยเนาะนอกจากแกงสะแลอีนะสะแลคืออะไรสะแลก็คือผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่หากินได้ในเฉพาะฤดูหนาวนี่นะจ๊ะนะจ๊ะบ่แน่ใจว่าภาคอื่นเปิ้นจะมีก็จ้าและจะฮ้องว่าจะใดอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะถ้าไผฮู้ก็จอยบอกกำเน้อและในวันนี้นะเฮาก็จะเนี่ยเมนูแกงสะแลใส่ปลาดุกแกงสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ตามมีตามเกิดเน้อเริ่มแรกเลยนะเฮาก็จะต้องฮื้อสู่เขาเอาสะแลไปล้างทำความสะอาดฮื้อเรียบร้อย และก็ต่อด้วยปลาดุกแกงของเฮานะปลาดุกแกงนะสู่เขาบ่ใจลูกปลาดุกนะหน้าตามันก็จะละม้ายคล้ายๆกับลูกปลาดุกเนาะตัวเล็กตัวน้อยนะแต่จะไปเข้าใจผิดกันเน้อปลานี่นะมันจะอยู่ในแพะในขุมนะเป็นปลาธรรมชาติเน้อปล่อยไว้จะได้มันก็ตึ้งตัวบ่ใหญ่ละมันตึ้งตัวตะเอียนะสู่เขาอีปอเปิ้นว่าจะอ่านหลังจากนั้นก็เฮือสู่เขาไปตำน้ำพริกเครื่องแกงเน้อในน้ำพริกนั่นก็จะมีอะหยังก็หอมขาวหอมแดงพริกแห้งข่าจะไคร้ตะไคร้น่ะใส่ลงไปตามด้วยห้าปลาร้าน่ะตำให้แหลกตำให้มันเข้ากันก็เป็นอันใจใดใส่ลงไปในหม้อแกงเติมน้ำเปล่าอีนะน้ำเปล่าอีวะ <laughs> ลงไปบ่ให้บ่ดีหมกพอประมาณเนอะแล้วก็นี่เลยตามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ตามมีตามเกิดของเฮานะเตาแก๊สนี้ก็บ่ชอบใจเนาะชอบใจเตาถ่านอีนะและอีปอก็ชอบเป็นคนดังวงเล็บดังไฟ <laughs> อูเล่นดังไฟเสร็จแล้วก็รอควนไฟมันหายนะก็ใส่หม้อแกงของเฮาลงไปนะจ๊ะนะจ๊ะใจเย็นๆเนอะรอน้ำเดือดตะลุมตะลุมพอยังขุมนรกก็เป็นอันใจได้ละ ใส่ปลาดุกแกงของเฮาลงไปใส่ลงไปในหม้อให้มันหมดมันเสี่ยงเลยน้ำแกงมันจะได้นัวๆนัวๆเนาะและในระหว่างนั้นก็รอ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 และก็รออย่างเดียวเขียวลูกป่ออีนะ รอนานๆมันอาจจะบรรเทาหัวใจอีนะนั่นนะใส่ลงไปรอไปจนปอไก่ใส่หัวงึกๆพอตกดึกๆบ่ค่ำบ่คืนบ่หลับบ่นอนเนาะนั่งอยู่ข้างขอนไม้หั่น <laughs> อูเล่นและในระหว่างนั้นพอน้ำแกงและปลาดุกแกงของเฮาเปยได้ตีแล้วก็ฮื้อสู่เขาใส่อันนี้เนอะอะหยังก็บะเขือส้มนะใส่ลงไปใส่ลงไปแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำเงี้ยวจ้อยบะยะละแกงสะแลอีนะ แฮ่เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆฟังเข้าใจผิดกันเตือนนะใกล้จะเสร็จละ มาถึงในขั้นตอนนี้ขั้นตอนสำคัญก็ใส่พระเอกและนางเอกของเฮาลงไปเลยนะซึ่งมันก็คือสะแลนั่นนะใส่ลงไปนักๆเนาะปีไหนแรกไหนได้กินเหียเตียนเนาะใส่ลงไปจนให้มันหมดมันเสี่ยงเลยใส่ลงไปเสร็จแล้วก็รอให้สะแลมันสุกเหียกำเนาะบัดต้องแกงเหมือนน่ะสู่เขามันจะเหลืองและแต่ถ้าไผชอบไปเปื่อยก็แกงไปบ่ว่ากันส่วนตัวเฮานั่นชอบแบบพอดีพอดีเนาะแบบยังมี texture เคี้ยวกรุบๆกรอบๆแบบ al dente อยู่อีนะ อู้ไปอู้มานึกว่ากิ๋นสปาเกตตี้ อ้อ แล้วก็ลืมบอกไปว่าหื้อสูเขานี่นะ ใส่น้ำบะขามเปียะลงลงไปในน้ำแกงตวยเน้อ แล้วก็ต่อด้วยบะขามดิบสักข้อสองข้อก็ปอเพื่อเพิ่มรสชาติความหวานความเปรี้ยวลงไปนิดหน่อยอีนะ โคเลโคเลหื้อเข้ากันก็เป็นอันใจได้ละ และจากนั้นก็หื้อสู่เขาใส่ต้นหอมหอมป้อม หรือว่าผักชีลงไปอีนะ โคเลโคเลหื้อเข้ากันแหมรอบก็เสร็จละ เมนูแกงสะแลใส่ปลาดุกแกงสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ตามมีตามเกิดของเฮา หน้าตามันก็จะธรรมดาบ้านๆแบบนี้เลยแหละสู่เขา แต่ว่ามันอร่อยจัดจ้านนะบอกเลย รสชาติมันก็จะเผ็ดๆเค็มๆส้มๆหวานๆเนาะ ตัวสะแลนั่นมันก็จะเคี้ยวกรุบๆกรอบๆบ่มีบ่มีกลิ่นเหม็นเขียวอะหยังสักอย่างนะสู่เขาบ่จ้างบอกเนาะสู่เขาต้องลองต้องลองกินเนาะ ลองแล้วจะติดใจจะบอกว่าอร่อยอร่อยแบบตะโกนตะโกนว่าลำจะได้ปล้ำเปลือดีโกบะเขือจีแซ่บอีหลีไปจนถึงปุ่มถึงไส้พุ่นนะอีนะ <laughs> อูเล่นปากนักแต่หนาบ่น้อยๆนี่นะ เอ้าว่าแล้วก็หยอกกะหยอกที่แปลว่า เอาเข้าปากนะ